สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการตรวจดวงชะตารายเดือนค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นการตรวจดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2563 ก่อนที่จะไปรับฟังในส่วนของคลิปการทำนายครูชี้แจงก่อนค่ะว่า คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายแบบวงกว้าง ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุด นั่นคือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแผ่นธัมศิลป์การตั้งดวงแบบ 12 ภพเรือนนะคะ แล้วก็ใช้ควบคู่กับไพ่ธัมศิลป์เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นครั้งแรกเลยที่ครูใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ ในคลิปของ YouTube ไพ่นี้เปิดตัวมาไม่นานด้วยแหละนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความแม่นยำของไพ่ธัมศิลป์ชุดนี้จะเวอร์วังอลังการขนาดไหนนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราจะเลือกไพ่ขึ้นมาทั้งหมด 12 ใบก่อนนะคะ เป็นตัวแทนของ 12 ภพเรือน 12 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 โอเค แล้วก็สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ อยากจะเป็นกำลังใจให้กับครูในการทำคลิปนะคะ ง่ายๆ โดยการกด Subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะดูดวงฟรี นอกเหนือจากช่องทางนี้แล้วไปเจอกันได้ที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลย ตำแหน่งที่1นะคะ ตำแหน่งตนุค่ะ ต่อมากดุมพะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะ เรามาดูกันตั้งแต่ตำแหน่งตัวตนก่อนเลยใบแรกนะคะ ตำแหน่งตัวตนความรู้สึกนึกคิดนะคะ ของคนวันจันทร์ โอ้โห ช่วงนี้ energy หายไปไหน พลังหายไปไหนนะ เพราะสิ่งที่หน้าไพ่ขึ้นมามันเหมือนกับว่าเรามีความรู้สึกว่าช่วงนี้มันมีอุปสรรคเข้ามาเยอะแยะมากมาย แล้วก็มันเหมือนกับเราอ่อนล้าหมดแรงเหลือเกินค่ะ แทบจะแบบว่าหาทางออกไม่ได้นะคะ ฉะนั้นที่นะคะบอกเอาไว้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราสามารถสร้างได้จากอะไร เราต้องสามารถสร้างได้จากตัวเองนะคะ จะต้องรู้จักชื่นชมตัวเองแล้วก็หาทางออกนะคะ คือหาเรื่องดีๆให้เจอนะคะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมชีวิตมันแบบดูมีอุปสรรคเข้ามาตลอด แต่ให้มองนะคะ อุปสรรคนะคะ ทุกๆอุปสรรคเนี่ยมันจะก่อให้เกิดโอกาสเสมอ หรือแม้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะสะท้อนอะไรบางอย่างทำให้เรารู้จักในเรื่องของคุณค่าชีวิตมากขึ้น ฉะนั้นก็มันมีทางออกไหมทางออกเดียวก็คือเราจะต้องเชื่อมั่นตัวเองนะคะมั่นใจตัวเองว่าในเรื่องของสถานการณ์ชีวิตมันจะดีขึ้นไม่ต้องกังวลนะฟังตั้งแต่ต้นคลิปไปอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันดูแบบแย่จังเลยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวครูจะมีทางแก้นะคะจะเป็นในเรื่องของการกลับไหว้ด้วยนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของงานบ้างดีกว่านะคะตำแหน่งกัมมะงานเป็นไงคะงานดีนะคะช่วงนี้ในเรื่องของการทำงานดีนะคะอย่างที่ครูย้ำเอาไว้นะคะบอกได้เลยว่าอาจจะเป็นช่วงระหว่างที่คุณอาจจะมีในเรื่องของการเจรจาการพูดการเจอกับคนอื่นเยอะแยะมากมายแต่บอกได้เลยว่าคุณเอาอยู่นะคะสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเจรจาการพบปะผู้คน จะส่งผลดีกับตัวคุณค่ะเพราะว่าสิ่งที่ไพ่ขึ้นมานะคะบอกได้เลยว่าคุณจะพูดอะไรก็แล้วแต่จะมีคนที่รับฟังคุณรวมถึงในเรื่องของการ present การทำงานต่างๆที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวคุณเป็นแค่ ตัวเล็กๆนะคะเป็นแค่บุคคลตัวเล็กๆเป็นแค่ฟันเฟืองส่วนหนึ่งนะคะในองค์กรแต่ว่าในเดือนนี้แหละค่ะจะบอกว่ามันเป็นเดือนหนึ่งที่คุณสามารถที่จะเฉิดฉายแล้วก็สามารถที่จะแสดงศักยภาพออกมาได้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินค่ะค่อนข้างที่จะตึงๆเลยนะคะนี่ขึ้นมานะคะแล้วก็ตัวคุณเองนะคะการเงินเนี่ยอาจจะมีปัญหานะคะก็คือว่าอาจจะมีใช้แต่ว่าค่อนข้างที่จะทรงๆแต่ว่าตัวคุณเองกิเลสมันยังไม่หมด คุณยังมีความคิดที่อยากจะซื้ออยากจะจ่ายกับอะไรสักอย่างหนึ่งไหนดูซิว่าถ้าเกิดจะให้ระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินน่ะคืออะไรนะคะขึ้นมาอันดับแรกเลยนะคะที่จะต้องระวังก็คือให้ระวังในเรื่องของความใจอ่อนของตัวเองคนวันจันทร์พื้นฐานใจอ่อนอยู่แล้วฉะนั้นบางทีมีใครที่มันเหมือนกับว่ามาขอความช่วยเหลือจากเราคุณก็ พร้อมที่จะช่วยเขาเสมอถึงแม้การช่วยครั้งนี้จะส่งผลเสียกับคุณคุณก็ยินดีนะคะแต่บอกได้เลยว่าควรไหมมันขึ้นมาว่าก็ช่วยไปตามความเหมาะสมเพราะว่าสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาในช่วงนี้ถ้าเกิดคุณมีการให้คนอื่นยืมแบบเนี้ยมันจะมีผลในเรื่องของการที่เขาจะโกงคุณไหมไม่มีนะคะเพราะว่าคุณก็อาจจะมีการวางแผนอยู่แล้วว่าให้ยืมในจำนวนหนึ่งที่ไม่เดือดร้อนทีนี้กับตัวคุณล่ะ จะหมดไปกับอะไรจะต้องหมดไปกับของที่มันแบบมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องจ่ายอ่ะอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือพังหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะการใช้จ่ายอะไรที่มันเหมือนกับว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องวางแผนดีๆนะคะสำหรับในเรื่องของการออมเงินหรือการวางแผนให้ถึงสิ้นเดือนส่วนในเรื่องของตำแหน่งสหัชชะค่ะพูดถึงในเรื่องของเพื่อนขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะหน้าไหว้หลังหลอกบ่งบอกว่าอะไรคุณจะเจอเพื่อนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะไม่ค่อยมีคนที่จริงใจกับคุณตอนหน้าเนี่ยพูดดีนะแต่พอลับหลังปุ๊บนะคะไม่ต้องห่วงเลยค่ะคุณจะได้เป็นบุคคลที่เขาพูดถึงในทางลบๆแน่นอนนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวคุณเนี่ย จะต้อง พยายามที่จะเหมือนกับเลือกคบคนนะคะคนไหนที่เหมือนกับเข้ามาแล้วก็คือดูแล้วก็แบบเขาอาจจะมีแนวโน้มที่จะพูดกับเราอย่างหนึ่งพูดกับอีกคนอย่างหนึ่งคือคุณมีเซนส์อยู่แล้วคุณสัมผัสได้อยู่แล้วถ้าเกิดตัดพวกเขาไปได้ก็จะส่งผลดีกับชีวิตคือมันเหมือนกับว่าณตอนนี้คนวันจันทร์เองอาจจะไม่มีเพื่อนหรือใครที่แบบมีความรู้สึกว่าโอ้โหสนิทเป็นพิเศษนะคะหรืออาจจะมีก็อาจจะมีแค่1คน2คนไม่ได้เยอะมากฉะนั้นเน้นไปในเรื่องของการที่มีเพื่อนน้อยแต่มีเพื่อนที่ดีดีกว่าค่ะ ส่วนเพิ่มเติมนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของการหางานใหม่ ถ้าเกิดอยากจะหางานใหม่มีเกณฑ์แนวโน้มไหมมีค่ะแต่ว่าสิ่งที่ไพ่ขึ้นมางานนี้มันจะเป็นงานที่เหมือนกับคุณเคยไปสัมภาษณ์งานแล้วหรือว่าเป็นงานที่คุณสนใจนะคะคือเคยมีการรับรู้ข้อมูลไม่ได้เป็นเหมือนกับคุณไปแบบหาใน Google แล้วเจองานนี้งานใหม่เลยไม่ใช่นะคะอาจจะเป็นสายงานเดิมแบบเดิมที่คุณทำก็ยังส่งผลดีอยู่คราวนี้ไปแล้วจะดีไหมขึ้นมาว่าไปแล้วจะดีแน่นอนสิ่งหนึ่งนะคะที่จะดีขึ้นนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของการเงินอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะคะส่วนการสื่อสารการพูดจาในเดือนนี้ต้องระมัดระวังอะไรไหมไม่ต้องระมัดระวังอะไรเลยเพราะว่าไพ่ขึ้นมาตำแหน่งกัมมะคุณสามารถพูดได้ดีอยู่แล้วส่วนการเจรจากับคนทั่วไปคุณก็สามารถควบคุมได้เช่นเดียวกันส่วนตำแหน่งพันธุค่ะ พูดถึงญาติพี่น้องก่อนตอนนี้ญาติพี่น้องดีนะคะขึ้นมาว่าญาติพี่น้องต่างคนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะแล้วก็ตัวเราเองก็มีโอกาสที่จะเหมือนกับซื้อของนะคะหรือว่ามีการจ่ายเงินให้กับญาติผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวนะคะซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าเรามีความสุขกับในเรื่องของการจ่ายครั้งนี้นะคะในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้างนะที่อยู่อาศัยนะช่วงนี้ก็คือจะ ต้องเป็นในเรื่องของการที่กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงนะเพราะไพ่ขึ้นมาว่าอาบน้ำมนต์เกี่ยวข้องกันในเรื่องอะไรบ้างหนึ่งในเรื่องของการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการถวายน้ำสองก็คือจะเป็นในเรื่องของการทำความสะอาดอาจจะมีจุดใดจุดหนึ่งในบ้านที่สกปรกแล้วคุณไม่ค่อยทำความสะอาดก็ต้องเน้นตรงนั้นนะคะจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมเสริมดวงของคุณด้วยนะคะจำไว้เลยว่าการที่เรามีที่อยู่อาศัยที่สะอาดการที่เรามีที่อยู่อาศัยที่ดีๆเนี่ยมันจะส่งผลในเรื่องของพลังงานอย่างน้อยเราเห็นเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันสุขกายสบายใจนะคะเราได้ตรงนี้ส่วนหนึ่งที่เสริมขึ้นมาก็คือเป็นในเรื่องของการเสริมดวงนะคะคราวนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะคะในเมื่อไพ่มาพูดถึงในเรื่องของสายมูละในเรื่องของการกราบไหว้ละมาดูกันนะคะว่าคุณควรที่จะกราบไหว้อะไร ในเดือนนี้นะคะอันดับแรกเลยคุณจะต้องกราบไหว้สิ่งของที่เป็นของสวยงามนะคะหรือว่าเป็นวัตถุที่มีสีสันสดใสนะคะเช่นอะไรบ้างนะคะถ้าเกิดอาจจะเป็นเทียนก็ได้หลอดไฟก็ได้นะคะเป็นแสงสว่างได้เช่นเดียวกันของสวยงามคุณอาจจะบริจาคอะไรล่ะนะคะขึ้นมาก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการบริจาคเสื้อผ้านะคะบางคนอาจจะมีเสื้อผ้าเก่าเสื้อผ้าที่สภาพดีๆไม่ได้ใช้คุณสามารถไปบริจาคได้เลยแล้วก็ไพ่ขึ้นมาเตือนนะสำหรับคนที่มีการติดบนหรือการบนบานศาลกล่าวนะคะมีการคิดไว้ในใจตั้งจิตเอาไว้ว่าจะต้องไปที่ไหนให้คุณเดินทางไปนะคะอย่าไปแบบผัดวันประกันพรุ่งมันจะส่งผลไม่ดีนะเพราะว่าขึ้นมาในเรื่องของการกราบไหว้คุณจะต้องมีเกณฑ์ไปแน่นอนแต่ว่าคุณนะอาจจะอิดออดนะคะอย่าอิดออดไปเถอะรับรองไปแล้วมันจะปังไปแล้วมันจะส่งผลดีนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งปุตตะค่ะบุตรหลานและบริวารเป็นยังไงคะดีมากๆค่ะถ้าเกิดมีลูกหลานช่วงนี้ก็คือความคิดความอ่านของเขานะคะก็คือไม่ต้องห่วงอะ อย่างเช่นบางคนมีลูกแล้วอาจจะมีความวิตกกังวลเอ๊ะอนาคตลูกจะโอเคไหมลูกจะใช้ชีวิตดีหรือเปล่าหรือจะเจอสังคมที่ดีไหมบอกได้เลยว่าดีแน่นอนนะคะส่วนคนที่เป็นหัวหน้างานแล้วมีลูกน้องนะช่วงนี้ลูกน้องก็ support คุณสนับสนุนคุณเต็มที่เลยนะคะแล้วก็ตำแหน่งปุตตะเนี่ยจะหมายถึงอะไรได้อีก จะหมายถึงในเรื่องของการที่คุณมีความคิดความอ่านจะทำอะไรใหม่ๆนะถ้าเกิดคุณอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจที่2หรือว่าทำอะไรอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยคุณทำได้เลยนะคุณควรที่จะทำเกี่ยวข้องกับอะไรถ้าเกิดในกรณีที่ คุณคิดไม่ออกนะคะ นะขึ้นมาเป็นแบบนี้หมายถึงอะไรนะถ้าเกิดทำเนี่ยคุณอาจจะต้องทำเกี่ยวข้องกับอาหารค่ะเพราะว่าไพ่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ทำอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมหรือทำอาหารทานหรือเป็นของกินต่างๆอันนี้คือสิ่งที่ดีนะคะแต่ว่าสำหรับบางคนที่อาจจะเป็นในเรื่องของการลงทุนดีไหมเป็นในเรื่องของการลงทุนดีค่ะแต่ว่าจะต้องเป็นการลงทุนที่เหมือนกับว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงน้อยอย่างเช่นในเรื่องของการซื้อสลากก็ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นสลากออมสินหรือว่าสลากนะคะธกส.อันนี้คือได้หมดเลยนะคะก็คือจะเป็นเงินเย็นเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คุณสามารถลงทุนได้แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการซื้อทองด้วยนะสามารถลงทุนได้เช่นเดียวกัน ต่อมาตำแหน่งอริค่ะตำแหน่งอริมีไหมมีแน่นอนค่ะนะคะแล้วก็อันเนี้ยจะเป็นคนที่เหมือนกับคุณเคยทะเลาะคุณเคยมีปัญหากับเขาแล้วมีเกณฑ์แนวโน้มที่จะเป็นเพื่อนคุณค่ะนะคะตำแหน่งวินาศขึ้นมานะคะบ่งบอกในเรื่องของการเฉลิมฉลองในเรื่องของการสังสรรค์นะคะสิ่งที่ไพ่เล่ามาก็อาจจะเป็นเพื่อนเก่าของคุณที่เขาไม่ชอบคุณหรือว่าเป็นคนที่คุณเคยมีปัญหาด้วยในเดือนนี้อาจจะมีการปะทะคารมกันนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะดีไหมมันก็ขึ้นมาว่ามันก็ดีแต่ว่าค่อนข้างที่จะมีผลกับในเรื่องของความรู้สึกของคุณเหมือนกันเพราะว่าคนที่คุณทะเลาะด้วยเป็นเหมือนกับคนที่คุณแคร์มากๆมาก่อนอ่ะมันเลยทำให้คุณคิดมากนะคะส่วนในเรื่องของความรักบ้างดีกว่า ความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ความรักดีค่ะแต่ว่าช่วงนี้มันเหมือนกับตัวคุณเองคาดหวังกับเขาเยอะอาจจะเจ้ากี้เจ้าการเขาแล้วก็เหมือนกับว่าให้เขาทำในแบบที่เราชอบหรือถ้าเกิดมองอีกมุมนึงคุณอาจจะเจอคู่ที่เหมือนกับตีกรอบคุณก็ได้จะไปไหนไปทำอะไรดูเขาเหมือนกับ ไม่ให้เราเป็นอิสระก็คือจะต้องตัวติดกันตลอดต้องไปด้วยกันตลอดมันมีในเรื่องของความระแวงความไม่เชื่อใจกันเกิดขึ้นนะคะแต่ว่า ความสัมพันธ์มันเป็นแบบไหนขึ้นมาก็คือยังอยู่ด้วยกันได้แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของการที่อลุ่มอล่วยอ่ะคือมันมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะแต่พอที่จะทะเลาะกันปุ๊บมันเหมือนกับต่างคนต่างเข้ามุมอ่ะหรือพยายามที่จะปรับเปลี่ยนคำพูดมันเลยทำให้ความสัมพันธ์อ่ะมันยังอยู่ได้ส่วนคนโสดเป็นยังไง จะเจอไหมโอ้โทษนะ <laughs> กลับด้านขึ้นมาว่าคนโสดนะช่วงนี้ก็คือคุณเหมือนกับว่า ไม่ได้มองในเรื่องของความรักอะค่ะสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาก็คือคุณอยากมีความรักไหมคุณอยากมีแต่คุณมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดมีแล้วมันมีปัญหาคุณก็อยู่คนเดียวดีกว่าแล้วจะมีใครเข้ามาไหมล่ะจริงๆจะมีคนเข้ามานะแล้วก็คนนั้นเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความจริงใจการคิดวางแผนกับคุณถึงขั้นแต่งงานเลยฉะนั้นลองดูถ้าเกิดมีคนที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้ให้คุณลองเปิดใจนะคะอย่าเพิ่งปิดใจเพราะไพ่ขึ้นมาว่าคุณอยากจะปิดใจและคุณกลัวในเรื่องของความรักแต่บอกได้เลยว่ามันมีเกณฑ์แนวโน้มที่ความสัมพันธ์มันจะยืดยาวมันจะเป็นอย่างที่คุณต้องการนะคะส่วนตำแหน่งมรณะค่ะจะพูดถึงในเรื่องของสุขภาพสุขภาพมีปัญหาแน่นอนอันดับแรกเลยคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับบริเวณช่วงล่างนะคะก็จะเป็นในช่วงของขากล้ามเนื้อนะคะบริเวณช่วงล่างทั้งหมดเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับสายตานะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหมเกณฑ์อุบัติเหตุให้ระมัดระวังอุบัติเหตุอย่างแรกคือการทำเงินหาย ทำกระเป๋าสตางค์ทำของมีค่าหายอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะส่วนสุภะนะคะจะหมายถึงในเรื่องของผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์นะคะไม่ค่อยมีผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์เลยค่ะในเดือนนี้นะคะคุณจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะคะอาจจะมีบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะขอความช่วยเหลือจากเขาแต่ว่าเขาไม่ได้สนับสนุนคุณเท่าไหร่อ่ะนะคะไหนดูซิเพราะอะไรเพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนกับตัวคุณเองอ่ะอาจจะไม่ค่อยได้แสดงออกเท่าไหร่บางทีบางคนเนี่ยเหมือนกับมีเรื่องเดือดร้อนขึ้นมาจะไปขอความช่วยเหลือจากใครอ่ะคิดมากกังวลมากนะคะโดยเฉพาะคนวันจันทร์จะเป็นคนขี้เกรงใจอยู่แล้วมันเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยบางครั้งคุณอยากจะได้รับการสนับสนุนจากใครเนี่ยบางทีคนที่เขาอยากจะช่วยคุณเขาไม่รู้นะ ไหนดูซิแล้วถ้าเกิดพูดอ่ะจะดีไหมพูดแล้วเขาก็ช่วยนะไม่ใช่เขาไม่ช่วยนะคะแต่เพียงแต่ว่าตัวคุณจะต้องเป็นฝ่ายเกริ่นก่อนแต่ถ้าเกิดคุณเก็บเอาไว้ในใจรอสักวันนึงเขาจะมาช่วยเรามาเหมือนกับแบบเปิดทางสว่างให้กับเราอันนี้เป็นไปไม่ได้แน่นอนนะคะส่วนสุดท้ายนะคะก็คือตำแหน่งลาภะนะพูดถึงในเรื่องของโชคลาภมีไหมมีแน่นอนค่ะคนไหนจะให้โชคลาภกับคุณสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาก็คือจะเป็นผู้หญิงนะคะที่มีลักษณะผิวก็คือเป็นผิวคล้ำหรือว่าดำแดงคนนี้จะนำโชคนำชัยมาให้กับคุณนะคะลองดูได้เลยส่วนนะคะในเรื่องของเลขนำโชคไม่พลาดแน่นอนจ้ะมาดูกัน เลขนำโชคสำหรับคนวันจันทร์นะคะจะมีเลขอะไรบ้างมาดูกันเลยเลขแรก5ค่ะ2 1 0นะคะตามนี้เลย5210นะคะส่วนการทำบุญอะไรทุกอย่างครูบอกไปแล้วนะคะก็เป็นในเรื่องของการปฏิบัติถ้าเกิดบางคนไม่มีเวลาเดินทางไปไหนก็กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นการในเรื่องของสวดมนต์นั่งสมาธิอันนี้จะส่งเสริมดีทำให้ในเรื่องของพลังใจของเรา energy สิ่งที่ทำให้เราเหมือนมีความรู้สึกว่ามันมีเป้าหมายมากขึ้นนะคะมันก็จะเกิดจากการนั่งสมาธิหรือการสวดมนต์นี่แหละนะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายทั้งหมดของคนวันจันทร์ค่ะแต่ถ้าเกิดยังไม่จุใจอยากดูดวงฟรีกับครูเพิ่มเติมอีกไปเจอกันได้ค่ะอีกช่องทางหนึ่งที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้าส่วนช่องทางนี้อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับครูด้วยง่ายๆโดยการกด Subscribe และกดไลค์ค่ะแล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ